ใครจ๊ะเอ๋
อืม
จ๊ะเอ๋
อืม
ใครไม่นอน
อ่าฝักมือฝักมือแล้ว เริ่มแล้ว
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อ่ะใครจ๊ะเอ๋
อืมดูแลบลิ้นดูแลบลิ้น
ใคร
ดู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 
ใครอารมณ์ดี ฮะ ใครอารมณ์ดี
เออ
ใคร จ๊ะเอ๋ใครจ๊ะเอ๋
เหลี่ยมดีนะเนี่ย
อืม
ทำเป็นมุดไปมุดมาหนุนจะไปคว้าพัดลม
อืม
แกะมันหลุดไปแล้วเออตาปิ๊บตาปิ๊บ
อืมอืม
อืม
อืมอืมตัวกระดุกกระดุกอ่ะ อืมอืม
ไอ้เสบเสบจริงๆอืมอืมอืม
จ๊ะเอ๋
อืมอืมอืม อ่ะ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 
ใครจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
นอนที่ทางโน้นที่ลูกโดด
เมะใครจ๊ะ
เอาฝักมือฝักมือ ได้หมดบายบายที่ลูกบายบายพ่อดูดิ
อาย
บายบายพ่อดูดิ ได้หมดฝักมือบายบาย ได้หมดได้หมด รู้ไวสอนทีเดียวนะ
ใครจ๊ะเอ๋
นะตาปิ๊บให้พ่อดูดิ ตาปิ๊บ อ่ะตาปิ๊บให้พ่อดูดิตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ นี่ นี่
อืม
โอ้โหหลายทีเลย
อืม